ครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับหนีห่าวนะวันนี้พี่นัทมีเกมผีจีนมาเล่นให้ดูครับเป็นเรื่องราวของการแต่งงานนั่นเองอันนี้ไม่ใช่วิวาใบสั่งตายนะเกมนี้มีชื่อว่า Wedding Day ครับเป็นเรื่องราววัฒนธรรมการแต่งงานกับผีหรือให้ผีแต่งงานกันเขาเชื่อว่าประเทศจีนเนี่ยถ้าตายไปแล้วแบบไม่มีคู่แต่งงานอยู่ในสุสานของตระกูลเนี่ยมันจะอยู่ไม่เป็นสุขเพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะต้องหาคู่ให้ด้วยให้แบบอยู่กันแบบเพื่อนำพาความสุขไปสู่ชีวิตหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องแบบต่อให้ตายก็ต้องมีผัวมีเมียกันทีนี้มันก็เลยนำมาซึ่งการจับคู่แต่งงานให้กับผีนั่นเองครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นตามพี่มาเลยใครลูกหลานคนจีนบ้างนะ บทที่หนึ่ง The Void ห้วงแห่งความมืด นี่มันที่ไหนอ่ะ นี่ฉัน ฉันฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มีคำเตือนครับเขาบอกว่าให้สำรวจสถานที่หากุญแจ ไม่ใช่สิหา key item ให้เจอ item สำคัญให้เจอแล้วเอามันไปวางให้ถูกที่เพื่อจะหนีออกจากที่นี่ให้ได้ อ่าฮะแล้วนี่ฉันฝันอยู่หรือเปล่าเนี่ย เราตื่นมาใน ห้วงแห่งความมืดก่อนนะ ข้างหน้าเหมือนจะมีบ้านอยู่ด้วยอ่ะให้ไปเช็คบ้านหลังนั้นครับอยู่ดีๆก็มีบ้านปรากฏขึ้นมา อ่ะเดินไปดู What แล้วอยู่ดีก็มีโคมไฟสีแดงติดขึ้นมาตามทางครับ เอ๊ะ why what อะไรวะเนี่ย แล้วมีเจ้าสาวอยู่ด้วยครับ ห้ามหันหลังกลับไปนะ Don't look back ทำไม เฮ้ยเชี่ย ตายเลย มีเสียงผู้หญิงครับบอกว่าอุ๊ยคุณน่ารักจังเลยเอาใหม่สิ หันหลังชอบลองของไงเขาบอกห้ามหันก็หัน เอาแล้วผู้หญิงหายไปแล้วนะครับ จากหน้าต่างนั่น ในบ้าน มี วิทยุครับแล้วก็กด F เพื่อเปิด อยู่ดีวิทยุก็มีเสียงกรี๊ดออกมาแปลกๆเขาฉีกเสื้อผ้าฉันแล้วก็ผลักฉันลงไปบนเตียง ฉันพยายามต่อต้านด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดของฉันแต่เขาก็ทุบหัวฉันด้วยความแรงเขาต่อยฉันด้วยกำปั้นของเขามีเสียงผู้หญิงพูดออกมานะครับเนี่ยมีการข่มขืนกันเกิดขึ้นว่ะเฮ้ย แล้วมีผู้หญิงเดินมาครับจากตรงนั้น นี่มันเจ้าสาวฉันนี่ อะไรวะเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนี่อะไรอ่ะ นี่มันมีกรรไกรเลอะเลือดอยู่ด้วยเสียงผู้หญิงบอกว่าฉันหยิบกรรไกร จากข้างเตียงนั้นมาเพื่อที่จะต่อต้านเขาแต่ว่ากรรไกรนี่กลายเป็นอาวุธที่ฆ่าฉันเองฉันตายเพราะกรรไกรนี่ เฮ้ยเหี้ยมึงจะกรี๊ดเลยนักหนาเนี่ยกูจุดไฟแช็กไม่ได้อ่ะเพื่อนกดอะไรจุดไฟอุ๊ยได้แล้ว จุดจุดจุดนี่ไงติดแล้ว มีบางอย่างตรงนี้ครับ นี่ไง Key Item หนังสือฮะ แล้วดูเหมือนหนังสือนี่จะใช้ สอดลงไปนี้ได้ครับ เสียงเหี้ยวะเนี่ย แล้วบันไดก็เลื่อนลงมาครับ นี่มันเกมอะไรเนี่ย Sound Effect ราคาถูกๆ นี่มันคืออะไร ขึ้นไปข้างบน Go up จังเอ็กแม่แม่ จุดไฟ โอ้เลือดอีกแล้ว Key Item ครับ แจกันลี้ลับ เดี๋ยวก่อนนะ ฉันเพิ่งเห็นผู้หญิงยืนอยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้ใช่ไหม ใช่ เมื่อกี้เราขึ้นมาเราเห็นผู้หญิงยืนอยู่ เอาแจกันไปวางตรงไหนอะข้างล่างเหรอ อึ๊บ ฮ่าฮ่าประตูเปิดออกแล้ว กูจะได้แต่งงานไหมเนี่ย บทที่สอง The Devout Devout นี่หมายความว่าอะไรครับ ถ้า Devout คือการกลืนกิน ที่นี่มันที่ไหนอ่ะ มีพระพุทธรูปเต็มไปหมดเลย หรือว่าเป็นเพราะว่าฉันเชื่อในศาสนาพุทธกันแน่นะ เราถูกวาร์ปมายังมายังวัดแห่งนี้ครับ มีคำเตือนบอกว่า there's a blank painting มีภาพวาดที่ว่างเปล่าอยู่ ลองมองดูรอบๆว่ามีอะไรที่สามารถทำให้ภาพนั้นปรากฏขึ้นมาได้ไหมได้ได้ เสียงเฮียเนี่ย Devout แปลว่าศรัทธาครับ แม่งสวดแล้ว สวดไม่ว่าอย่าติดลิขสิทธิ์นะมึง ทำไมกูดูตัวเตี้ยจังวะเนี่ย ไม่อยากเล่นเลย แต่มันทำให้ผมนึกถึงบทสวดเจ้าแม่กวนอิมนะครับเนี่ย ยังไงก็ตามครับ ถ้าได้ยินบทสวดนี้แล้ว อย่าลืมนะครับ หาแว่นกรองแสงดีๆมาสวมใส่ด้วย แว่น OPHTUS Hover สองจุดศูนย์ นั่นเองครับผม คุณสามารถฟังเจ้าแม่กวนอิมไปได้ แล้วก็ใส่แว่นนี้ไปได้ด้วย คุณเล่นเกมเล่นมือถือทำงานใดๆก็ตามที่ใช้สายตามากๆ แว่น OPHTUS Hover สองจุดศูนย์ จะช่วยถนอมสายตาคุณได้ให้คุณใช้สายตาได้ยาวนานขึ้น และที่สำคัญนะครับ ราคาแค่ สองพัน กว่าบาทเนี่ย ผมบอกเลยคุณภาพเนี่ยเกินราคาไปเยอะ วัสดุที่ใช้ครับ นิตินอนหรือว่านิกเกิลไทเทเนียมทำมาจากอุปกรณ์วัสดุเดียวกันกับทำที่เขาใช้ทำยานอวกาศของนาซาเลยนะ นี่ไม่ได้ตอแหลนะ นี่ของจริงคือมันยืดหยุ่นแล้วมันจำรูปร่างตัวเองได้ดัดงอแค่ไหนก็ตามครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมฮะนี่ แล้วเป็น medical grade ครับเขาเรียกว่าไม่ทำร้ายผิวหน้าเรา ไม่ระคายเคือง สวมแล้วก็ไม่มีอาการคัน ไม่มีอาการแพ้ พี่นัทเป็นคนผิวบางมาก เห็นอย่างนี้เหมือนหน้าด้านแต่เปล่าพี่หน้าบางมาก พี่ยังไม่เคยแพ้ไม่เคยคันจากแว่นนี้เลย ใส่กับหูฟังเกมเมอร์รุ่นไหนก็ใส่ได้ สอดเข้าสอดออกสบายมาก เพราะฉะนั้นนะใครสนใจอยากลองหาแว่นสายตาดีๆ หรือแว่นกรองแสงดีๆมาใส่เนี่ยก็ต้อง OPHTUS เท่านั้นแหละครับ มีหลายรุ่นมากล่าสุดนี่ไปเขาเรียกว่าไป collab กับ Spy Family มาเป็นแว่นรุ่นน้องอาเนีย อยากได้มาก เดี๋ยวต้องหามาลองสักอันหนึ่งแล้วจะมามาใส่ให้ดูนะครับสำคัญเลยก็ตามใครอยากจะซื้อไปที่ลิงก์ด้านล่างแล้วใส่โค้ด Nutpinto ด้วยมีส่วนลดให้หนึ่งร้อยบาทจัดไปเลยของดีรับรองใส่แล้วไม่ผิดหวังเจ้าแม่กวนอิมจะรักคุณ นี่ไงภาพวาดที่ว่างเปล่า เนี่ย ได้ยินเพลงนี้อยากไปลงเจเลยกู อันนี้เป็นถ้วยน้ำชาสำหรับพระพุทธรูป เพราะว่าพระไม่สามารถดื่มเหล้าได้เขาจะดื่มน้ำชาแทน นั่นอะไรอ่ะ มีตำลึงทองอยู่ตรงนี้ นี่เหมือนมีประตูเลยครับ นี่อะไรอ่ะ ทำไมถึงมีโลงศพตรงนี้ มีใครอยู่ในนี้อ่ะนี่มันฝันร้ายแน่ๆเลย ฉันอยากจะตื่นแล้วอ่ะ เขาบอกว่าถ้าเราคุกเข่า ขอพรตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถได้รับการคุ้มครองจากพระพุทธเจ้า เอ้ยไอ้เหี้ยแล้วไฟแช็กกูไปไหนวะ นี่ไง มันกลับมาแล้ว เพราะ what the hell เอา เอา จุดไฟแช็กปุ๊บ เทียนหายอ่ะทุกคน ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้ว แล้วโลงศพเปิด What the fuck อะไรกรี๊ดทำไม กูรู้ว่ากูเป็นยูทูบเบอร์ แต่มึงไม่ต้องกรี๊ดกู กูไม่ได้ดังขนาดนั้น เหี้ยอะไรเล่า อะไรวะเนี่ย What the heck จุดเทียนจุดเทียน อะไรครับเนี่ย เจ้าแม่จะเล่นกูแล้ว เราจุดเทียนทั้งหมดหกดอก กูจุดธูปด้วยได้ไหม นำเมียวโฮเรงเงเคียว เล่นจบเกมนี้ก็คือไปลงเจกันหมดเนี่ยแหละ เราได้ของใหม่ นี่ปะเนี่ย What the heck กูกลับมานี่อีกแล้ว มันต้องหาของบางอย่างในนี้ไปอะครับ โอ้ยประตูเปิดแล้ว ไปจากที่นี่เร็ว ในนี้มีอะไรอ่ะ มีบางอย่างซ่อนอยู่ในนี้ เอาหยิบเทียนได้แล้วกลับมาที่นี่ครับ เทียนเหรอ เอาเทียนไปทำอะไร จุดธูป มันมีฝั่งหนึ่งที่ไม่มีเทียนป่ะนะ เดี๋ยวก่อนนะ นี่หรือเปล่าครับ นี่ไง ภาพมายัง จุดเทียน จงปรากฏขึ้น มาแล้วนี่ไง สักยมุนีครับ พระพุทธรูปทั้งเจ็ดในอดีตที่เคยมารวมตัว เร็วเข้า Hurry up Hurry ทำไมใครตามกูมา เสียงผู้หญิงบอกว่า เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าฉันตายยังไง เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าองค์พระพุทธเจ้าไม่มีเมตตาต่อฉัน เธอเห็นแล้วใช่ไหม ฉันเกลียดทุกคนที่นี่ เกลียดทุกคนยกเว้นคุณนะ เอาไงดีเนี่ย เกลียดทุกคนยกเว้นกู แต่กูก็อยู่ไม่ได้ป่ะฮึบ The Funeral ครับ งานศพ ที่นี่มันที่ไหนอีกแล้วเนี่ย เหมือนงานศพเลย ใครจัดงานศพที่นี่ ทำไมเธอถึงต้องการพาฉันมาที่นี่ฮึแม่สาวน้อย เหมือนเรามาที่งานศพของผีผู้หญิงนะครับ มีกระดาษตรงนี้ด้วย โน้ตบอกว่า ถ้าเราพยายามเปิดโลงศพได้เราจะได้ออกไปจากที่นี่ ในขณะที่เราสามารถวางรองเท้าคู่หนึ่งไว้ที่หน้าโลงศพ เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ผีเนี่ยมาจับเราไปครับ กูต้องหารองเท้าเหรอ หรือไง หารองเท้าไปวางหน้าโลงศพ ทุกคน หาคู่รองเท้าไปวางหน้าโลงศพ รอบนี้เพลงไม่ดังว่ะ อะไรเนี่ย โต๊ะคว่ำสักยมุนี นี่โลงศพแบบจีนเลยนะครับเนี่ย มีพลังบางอย่างไม่ยอมให้เราเดินเข้าไปตรงโลงศพนั่น ต้องหากุญแจที่จะสามารถสยบพลังงานลึกลับนั่นได้ องค์สักยมุนีช่วยข้าด้วย นี่ไงอะไรอ่ะ เราได้ชะแลงมานะครับ ข้าจะใช้ชะแลงนี้งัดโลงศพนั่นเอง พลังประหลาดนั่นจะต้องโดนข้างัด อุ้ย ผีผู้หญิงเต็มเลยเพิ่งเห็น ชิด โอ้มันซ่อน มันกรีดทำไมคะ คุณไม่ควรจะตามฉันมาที่นี่ อ้าว เสียงผู้หญิงบอกไม่ควรตามมา ก็มึงพากูมาไม่ใช่เหรอ นี่รองเท้า เจอแล้ว เอารองเท้าไปวางหน้าโลงศพสิ เอารองเท้าไปวางหน้าโลงศพนั่นสิ เปิดโลงแล้วไปจากที่นี่ซะ อุ้ยเชี่ย อะไรแม่สาวน้อย มึงต้องสักอย่างอะแหละฮะงัดโลงก็ไม่ได้ รองเท้า เออนี่ไง โอ้ my god วางรองเท้าตรงนี้ อะไรอีกอะอยู่กับฉันก่อน น้องแบบขอขอร้องเธออยู่กับฉันก่อนนะ นี่ไง คุณไปจากที่นี่ไม่ได้ อ้าวทำไมกูมาโผล่นี้ ไหนดู ไหนดูโลงศพ ตอนนี้น้องๆลงมาข้างล่างเต็ม เอ้าทำไมฉันถึงมึนหัวเนี่ย โอ้ไม่นะ เธอไม่ยอมให้ฉันไปจากที่นี่โอ้ไม่นะ อะไรครับเนี่ย บทที่สี่งานแต่งงาน ต่อให้เราเปิดโลงแล้วเราก็ยังไม่ได้ไปนะครับ ฉันต้องไปจากที่นี่ให้ได้ นี่มันที่ไหนเนี่ยทำไมถึงมีโคมไฟสีแดงเยอะขนาดนี้ ดูเหมือนฉันจะมาถึงงานแต่งงานแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย นี่ไงเก้าอี้งานแต่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวแล้วเจ้าสาวมาแล้วครับ ช่วยทำให้ฉันสำเร็จพิธีกรรมนี้ที ไม่อย่างนั้นก็ตายซะ เราต้องทำพิธีกรรมนี้ให้สำเร็จแต่เราไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะสิ ลองหาของรอบๆนี้ก่อน ฉันจะยอมแต่งงานกับเธอก็ได้ แต่เธอต้องปล่อยฉันไปนะ มันต้องยกน้ำชาป่ะ ใช่ไหมพิธีกรรมยกน้ำชาป่ะเฮ้ย นี่ไง มันต้องยกน้ำชาทุกคน แขกมาแล้วเนี่ย ผู้เฒ่ากงหรือจะมายกน้ำชากับอ้วใช่ไหม ยกน้ำชาให้ผู้เป็นพ่อผู้เป็นแม่ พ่อตาแม่ยาย นี่ไงยกน้ำชาแล้วเราต้องหาแขกทุกคน โชคดีที่เราเป็นลูกหลานคงจริง เราเลยพอจะรู้เรื่องว่าต้องทำอะไรยังไง เราต้องเอาเทียงเนี่ยไปจุกจุกตรงไหนวะไอ้เหี้ยนี่ไงอะไรอ่ะเขาบอกว่ามีสาม step ในการทำให้การแต่งงานของแบบจีนเนี่ยสำเร็จก็คือ หนึ่ง จุดเทียนเอ่อ crossing the brazier แล้วก็ offering tea to parents of crossing the brazier brazier ก็คือ crossing the brazier แปลว่าเตาถ่าน อะไร ขอบคุณอะไร จุดเทียน จุดเทียนอะไร จุดเทียนตรงไหนเอานี่ไงเอาแล้วทำไมดอกนั้นวางไม่ได้อะวางสองฝั่งเหรอ โอ้โหเฮียเมื่อกี้เดินตั้งนานไม่เห็นวางได้เลยตีนะมึง เฮ้ย เป็นอะไรอยู่ดีโผล่มาทำไม แขกมาเต็มแล้วเนี่ย แขกเกลือมาเต็มไปหมดแล้ว นี่ปะวะ นี่ไง กองไฟ ถ้าทำตามธรรมเนียมแล้วเขาบอกว่าต้องวางทางเข้าประตูพระจันทร์ป่ะคะ พระจันทร์ไหนวะ แม่งเอ้ย เกมแค่อะไรวะเนี่ยไอ้ห่าพระจันทร์ไหนอะไหนวะ ประตูไหนกูเดินทุกประตูเนี่ยนี่กูเดินตรวจจะระเบิดอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ยกูก้มหน้าเดินเหมือนกูเดินตรวจระเบิดด้วยเนี่ยเกมเหี้ยนะเจ้าสาวแม่งยืนรอจนตัวเหี่ยวหมดแล้ว เอาไก่ลงไปต้มในเตาไหมมึงอีเหี้ยเกมเหี้ยวะเนี่ย จะได้แต่งไหมเนี่ย พวกหานี่ก็นั่งเงียบเลยไม่พูดเหี้ยอะไรเลยมาแดกอย่างเดียวพวกมึงกูไม่แต่งแม่งแล้ว ไอ้เหี้ยเดินทุกกระเบียดนิ้วแล้วเนี่ยเห็นเขาวางหน้าลง กูวางรอบลงแล้วเนี่ยยังไม่ได้สักจุกเลยโอ๊ยแล้วเมื่อกี้ทำไมมึงไม่ครึ่งให้กู โอ้โห แม่งเอ๋ยตายห่าไปซะ เผา จบยังกูได้แต่งยัง ตรงนี้เหรอ แม่งเอ๋ยจบจบกันไป มา เจ้าสาวกูแทบจะลอยเข้ามาเลย เธอทำดีมากเลยนะ อานัก อัวเนี่ยหวังว่าอัวจะได้มาร่วมงานนี้จริงๆแต่ว่าอย่างน้อยอัวก็มีเจ้าบ่าวของอัวแล้ว เข้าไปสู่ห้องโถงงานแต่งกันดีกว่าเราหนีไม่ได้แล้ว จากนี้เธอต้องเป็นผัวฉันตลอดไป หรืออยากจะทำอะไรดี อ้าวไล่ลำ โอ้ยเฮียยังไม่จบอีกเหรอ จบยัง จบแล้ว chapter ห้า The End เราต้องอยู่ด้วยกันตลอดไปโอ้ยฉันมึนหัวจังเลยนี่มันที่ไหนเนี่ยนี่ฉันเผลอหลับไปอย่างนั้นเหรอหรือว่าฉันฝันร้ายเออช่างมันเถอะว่าไปดีกว่า แต่โลงศพนั่งย้อนกลับมา ที่รักของฉัน ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนก็ตาม อย่าลืมพกกระถางไปเผาไฟให้อัวด้วย มีให้ต่ออีกเหรอ To be continue มึงฝังไปเหอะกูไม่เร่งแล้ว ดูอะไรกลางนั่งดูอะไรกลางนั่งขำอะไรกลางวังวังนี่ไม่มีคอนเทนต์หาอะไรเลยวังเนี่ยกูด่าเกมอย่างเดียวไปแล้ววังนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าอย่าลืมไปกดลิงก์ด้านล่างแล้วใส่โค้ด Nutpinto พวกเก๋าเจไปแล้วนะบ๊ายบาย